สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง YouTube <laughs> พ่อใหญ่ลี ลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง มาพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงพี่น้องนี่ แม่นบรรยากาศไหม คันมื้อ สมมุติว่ามื้อนี้เป็นมื้อปิดวงเนาะคันอากาศจังซี่แล้วโอ้คิดยากอะเด้นี่ ครับบรรยากาศแต่มันก็เย็นดีอยู่แล้วบัดนี้คันบ่มี การมีงานบ่มีหมอร้องหมอลำ มันก็เข้าท่าอยู่ครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝน กำลังจะตก โอ้ โอ้ มาเบิ่งกันพี่มาเบิ่งพี่น้องเนี่ยบรรยากาศกลับมองกันไปพี่ เสียงผู้ใดอิหยังโสกันแตกสดๆอยู่ในหั่น ไปเบิ่งในเปียงว่าผู้ใดเฮ็ดหยังกัน นี่ครับบรรยากาศรอบบริเวณ โดมนะครับ เสียงผู้ใดโสกันผู้ใดเฮ็ดหยังกันคือเป็นตา ช่วง คือคนสิผิดกันเด้อ ผู้ใดเป็นหยังคือโสกันแห้งแท้ ผู้ใดเป็นหยังผู้ใดเป็นหยังคือโสกันแห้งแท้
มามามาตำมั่วตำมั่ว
ฮะ จิตตะมุงหุงโสกันซื่อๆเนี่ย
ไปใส่
เอา ว่ามัน
บอกพ่อนะ
ว่ามันผู้ใดสิฆ่ากันบึ้มบั้มบึ้มบั้มฮะ
บอกนะ
ป้าแล้วติเนี่ย
คันเสียงดังนะมันเป็นเรื่อง
บอกสาวน้อยบอก
ไปหยัง
ธรรมดาได้คันเสียงดัง
มันไปหยังไปหยัง
อยู่นี่นะคันเสียงดังเป็นเรื่องธรรมดาถือกัน
ถ้า ถ้าเงียบอ่ะ
ถ้าเงียบผิดกัน
ถ้าเงียบโอ้
บ่มีไผเบากันนี่คือแปลกแล้วผิดกันคักแม่น
เตี้ย ถ้าดังก็แก้แก้นี่ถือว่าถือกันติ
ถือกันสนุกสนาน
บ้านนี่ถ้าเงียบปิดแต่
ผิดกันทางไปทางมัน
โอ้
นับกดข่อยว่าบ่
ฮะ
นับกดข่อยว่าบ่
ข่อยมากกวนเจ้าบ้านนี่ข่อยเลยแวะไปซื้อแนวกินอยู่
แซ่บเลยเนาะแซ่บครับ
เอายายเจ้าได้หยังกิน
แต่บางห้องเนี่ยค่ะกับเขาว
เอ๊ะกินไง
ใช่เนี่ยห้องเราหมาแต่ของฟรีได้มันเนี่ย
อยู่ อยู่เอาเตี้ย
โอ้ยกอาศัยนี่ล่ะ
นี่ล่ะดีล่ะกินน้ำหมูอยู่นี่ล่ะ
อาศัยกินน้ำมูกนี่ล่ะก็มัน
อย่าอยู่ผู้เดียวต้องอยู่น้ำหมูหลาย
เนื้อหมูอะไร
แมน
บ่ยังนี่ทำมันหรอเพิ่นสลองแล้วบ่
เขาต้องอยู่ให้เป็น
ฮะ
เพิ่นถอยใหม่แล้วมื้อนี่
ไปอย่างถอยตัวโอ้เห็น
เพิ่นมีแล้วถอยแล้วมื้อนี่
ๆโอ้ยเราเราเขับไปเบิ่งแล้วในห้อง
แล้ว
บอกข้างว่า
ก็ก็คือเขาไปเบิ่งแล้ว
แซ่บน้ำจิ้ม
ยายเสียงงอนมา
น้ำจิ้มแซ่บๆเนาะ
สุดยอด
โอ้น้ำจิ้มแซ่บดี
แซ่บน้ำจิ้มกับเขา
แซ่บ
ใหญ่ใหญ่โฮมเลยเนาะ
เอาไปยังไปยังอันคนเต็มว่าเต็มอยู่ไสนี่
บ่เห็นเราบ่มาตัวเราบ่มาบุญมากกับ
ฟัง
ลูกของนางลูกของนาง
ไผ
อัน
เดี๋ยวจะให้ฟังเด้อ
หน่วยเต็มเนี่ย
เต็มอยู่พุ่นครับ
บ่มากินน้ำหมูติ
เราอยู่
เอิ้นเมื่อเช้าก้อยงัวกับบ่มา
เอา
เราอยู่ในโลกของเราแล้ว
ย่างผ่านไปผ่านมากับบ่กินน้ำจังเราเป็นหยัง
เดี๋ยว บอกแล้วนะว่าแน่ยิ้มอาจจะมาบอกนะ
เราบอกกิน สิบายฟังเจ้โฮมเนี่ยเราเราเศร้าใจช่วงนี้
เออ
เป็นยังครับ
เด้
เรามากับเมฆ
เอาอีหลีเด้
บ้านนี้ บ้านนี้ บ้านนี้อัน บักแบ่งอยู่นี่มันเฝ้าเจ้โฮมแบ่งมักเจ้โฮมบัดนี้
เออมันเกี่ยวกันจังซี่
เกี่ยวกันอยู่มันก็เลยคาราคาซังกัน
โอ้
นั่น
อยู่นี่
มันเป็นวนๆน่ะ
นั่นนั่นเป็นเรียเป็นล่าเป็นคู่จิ้นอีกแล้ว
เออ ก็เลยก็เลยอันจะเอาบอกกับแบ่งบัดนี้
เออเออ
คู่จิ้นอีกแล้ว
แบ่งเอาบอแบ่งนี่
บ่ แบ่งมักยายโฮม
เออเจ้โฮมมาเมฆเออ
ยายโฮมมักบักเมฆบักเมฆไม่ใช่บักเมฆ
เมฆเมื่อบ้าน
นี่นะมาลงโตงสิล่ะ
มันบ่ลงตัวแล้วก็สิวนกันไปมาจังซี่
มาลงโต
ลูกลูกก็คือลูก
ลูกก็คือลูกแม่ก็คือแม่
บัดนี้
ลูก
เมื่อวานติดต่อให้แล้วไปถามพ่อใหญ่เต็ม พ่อใหญ่เต็มเจ้าจีบยายโฮมบ่ข้อยสิเว้าให้
อืม
เฮ้ยไปละเฮ้ยเฮ้ยเขาว่ามันเสียว
อู้ย อู้เอา
เอ้ย
เฮ้ยเรายิงกับเราเด้อ
ไปหยังคือเอ้ยหาเว้าหาว่าพะนะ
เดี๋ยวนี้เรากำลังอยู่ใจบักเมฆอยู่เดี๋ยวนี้
ถ้ายิงกับเราเด้อไปเต็มอ่ะ
เตี้ย เตี้ย ยิงตัวเนาะ
เนี่ยแล้วคนยิง
คนยิงอีหลีดิ
วางไปนอนเฮียนผมวางสิไปรับผมบ่เพี้ยนนั่น
ไหวเนาะ
เราซ่อมอยู่เหมือนขึ้นแล้วว่ะ
ซ้อมไปซ้อมเมฆ
แม่นนอนอยู่เฮียนผม
ยายโฮมเนี่ย
พักอยู่เฮียนผมเออแม่น
โอ
นอนเฮียน้กันอยู่หน้าหน้าบ้านนี่แหละนอนเฮียนกัน
อ่าอ่า
เป็นจะได้ก่อน
แล้วว่าเราซ่อมหมดขึ้นอีดีอยู่ซั่นแล้วว่าหมด
โอ
โอ้กี่นี่ยังมันมันสี่นิ้วมันให้เลขกี่
ขึ้น้ เออ โอ้คือสิคักว่าซั่นแล้วว่า
ไม่มีมีผู้เฒ่าผู้เดียวพ่อได้หยอก
อืมก็ได้มา
อยู่น้ำกันกันจังซี่ล่ะกันโสกันแต่กันแก้มัน
เอามันนิสัยดีดิแบบ
ฮะ
มันนิสัยดีดีดิ
เอากันนิสัยดีเด้อเมฆนะ
แม่มันจักมัน
แต่เติมมัน
มันอยากความตัว
เออมันเติมเงินให้มัน
แม่มันนิสัย
เอาผู้ได้ได้ปลามาได้ใส่นี่
ปลาที่ว่าสิเฮ็ดอันนั่นมื้อแรกนี่ล่ะอันที่ยังก่อนอ้อม
มันจะหมกปลา
หมกปลา
โอ้บอกเรื่องปลานี่เนาะ
คือปลาปลากระแง่งยักบ่
ปลาเนื้ออ่อนไหม เงี้ย
ปลากระแง่งยัก
ตำ
ปลาจะหมกปลา
ตำตะไคร้กับพริกแห้ง
เงี้ย
ไม่กินง่ายหรอกเว้ยเจ้า ฉีกไปดิ เมื่อนี่จับฉลากข้าวหรือว่าแจกวะ
ไม่หยัง
จับจับจับไปแจกดอก
จับฉลาก
จับฉลากท้องแล้วนี่
แบบไหนนี่
เห็นปอโต๊ะสั่งอ่ะท้องหยิบก็ท้องหยอดไปแล้ว
แบบไหนแบบไหนว่าให้ฟังดูแบบไหน
เห็นอันบอสนะว่าแจกทองพรุ่งนี้
กับเงินสด
เด้
คือสาม
น่ะ
แจกทองมันมันก็ต้องมีว่าจับฉลากทองกับแจกทองมันต่างกันนะ
แจกก็คือแจกเลยดิบ่ได้จับดิ
แจกคือแจกเป็นรายบุคคลเลยว่าไผเฮ็
โอ้
แม่
ดงานดีนู่นนี่นั่นคือหน้าแจก
อืม
แจก
อันนี้คือแจกอันนี้จับฉลากทองมาต่างหาก
จับจับจับฉลากจับฉลาก
จับก็คือฉลากก็คือฉลากดิ
แมนแมนแมนไผโชคดีก็ได้จริงๆแจกก็คือแจกทุกคน
แม่นแจกก็คือแจกดิ
ก็เลยงง
อ่า
แต่คือว่าแจกเรื่องของพนักงานดีเด่นผู้ใดคน
เขาโทษทางไปแล้วท้องหยิบก็ท้องหยอดยังสามถาด
เฮ้ย มาแล้วย่างตุ้งลิงตุ้งลิงมาแล้ว
มาแล้วเอื้อนกินก้อยก็บ่บ่กินมือโอลาบลาบลาบสับลาบสุกกันไหมลาบง่วงบ่กิน
โอเค
เอาบักทั่วมันต่ำเนี่ย แล้วบ่ให้กินข้าวน้ำมูดอกคันบ่กินเถอะ
เดี๋ยว คันพระนี่เตรียมกินข้าวน้ำมูนี่พิษแปลก
แม่น
คอยล้างให้เราบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแผนกต้องยืนบอก
เห็นแล้วครับผมบอก
ฮะ
เดี๋ยวพอยิ้มสิมา
เดี๋ยวเจอกัน
ไว้ไว้ละ
เอายิ้ม
เดี๋ยวต้องเยี่ยมแหละ
ยิ้มอ่อนไว้อะ
อืม
ยิ้มสายเปย์ โอ้ยเราสิมาติ
แม่นรับปากแล้วรับปากแล้วไม่ไหวดีละ
เอ
ครับค้รับครับ
ยลุงยิ้มอ่ะ พี่น้องรอติดตามพี่น้อง
หยอดเล่าเลยเนาะ
ลุงยิ้มลุงยิ้มสายเปย์ ฉายาลุงยิ้มโอนไว้ โอนจนไม่เงี้ยหน่อยสงสัยเนาะ ไม่หน่อยแล้วถามว่าเจ้าโอนไปไส
พ่อของผู้สัมผัสอ่ะ
ว้ายถ้าไปเอามากกันเดี๋ยวมากกันก็คือ ไฟทุกไทยไปเสียอยู่อุดร
นะครับหัวมวนกันย่ำแค่
ไป จักไปยังไงไปอาลาดเลย
ครับ
มาอยู่ด้วยกันไอ้หนุ่ยนะ มาอยู่ด้วยกันบ่อยเลย
ยังคบกันอยู่ดิสาวบ้านโนนกอกแม่นแม่นกับคนอ้วนๆนั่น
กับคนน่ะนะ คนที่เห็นอยู่อุดรน่ะแล้วหน้าตาดีดิ
แม่นที่ว่าไปบ้านเลื่อมนั่นน่ะไปหากันนั่นล่ะยังคบกันอยู่เดียวเนี่ย
นั่นละ โอ้ย ปาเตี้ย
แม่น
ก็ถือว่าเป็นบุญผู้หญิงล่ะไป
แม่น
เอาอีหลีเด้เพราะมันเป็นบุญผู้ชายเด้
แม่นแม่น
เราหาเงินดีดิต้องยิ้มอ่ะ
หาเงินดีเด้
อืม
เราเปเก่งตัว
เปเก่ง
อยากกินหยังได้กินอยากเฮ็ดหยังได้เฮ็ด
ว้ายสายเปนะ
แล้วสายโอนแล้วสายโอน
อืม
ทางไอ้กี้ว่ามันเปธรรมดาเล็กน้อยอยู่วงเฮาเนี่ยใส่แบกลัง
แม่น
เจ้าคือแบกให้เขาคักแท้เอาบ่แบกได้มันแบกบ่ขึ้นปะนะ
เออ
อ๋อแล้วก็บ่ถือกี้เนาะ
เนี่ย
บ้านนี้ถุงปุ๋ยใหญ่ๆน่ะเจ้าคือแบกบ่แบกได้มันลากพะนะ แล้วย่าถุงปุ๋ยบอดขาด
เออ
เออแล้วก็บ่ถือก็มีเหตุผลอยู่ ว้าบรรยากาศนะพี่น้องคุณ
บรรยากาศดีดี
สุดยอดเลยครับ แต่ว่าขันบรรยากาศจังซี่ท่านสมมุติเนาะสมมุติว่าเฮากำลังสิแต่งหน้าแต่งตาอยู่หลังเวทีเนาะ
ว้าย
การใช้ก็จักสิแต่งแหน่บ่แต่งแหน่
โอ้ยบ่แต่งด้วยซ้ำนี่
ฮะ
ขึ้นรถแล้ว
จังสิแต่งแหน่บ่แต่งแหน่คันอากาศจังซี่เตรียมตัวหาบ่งง่อยแล้ว
เออ
หาบ่งง่อยไหม
แต่เข้าไปเนี่ยเขาเจอจะงานทางไหนวะ
โอ้ยบ่มาขึ้นฮอดพออาทิตย์นี้ เบิ่งคลิปเรามื้อนั้นเราอยู่สวีเดน เราไปเก็บหมากแอปเปิ้ลพุ่นนะ
เออเก็บมาบลูเบอร์รี่
อืม เจ้
ไปเก็บบ่แม่นที่เขาปลูกไว้นี่ไปเก็บน้ำปลาไหม
เก็บน้ำปลา
เก็บคือเก็บเห็ดนี่ไหม
ฮะ
เก็บน้ำปลา
ซาวเก็บไปเห็นไหม
ซาเก็บ
แม่น
เอาผู้ใดให้ไปเก็บบัดนี้
บ่รู้คือกันบ่ได้ไปเก็บที่เขาปลูกไว้นี่
มันเป็นมันเป็นมันเป็น มันเป็นอันยากมันคือคือเฮาเก็บเห็ดนี่ล่ะ
เออเขาเก็บเห็ดมันเกิด
ไปหาเก็บเห็ดเนี่ยแต่เก็บ
เออ
ธรรมชาติ
มาแล้วเอามาให้ไผ
เอาไปขายมีผู้รับซื้อ
มันมีหมองรับซื้อ
โอ้คือเดือนนี้ไปเก็บซาว
แม่น
แมน
คือไปเก็บเห็ด
เตี้ย
ต้องต้องหูจักปลาจังได
เนี่ย เออ
ตาย
ปีแรกนี่อาจจะบ่ได้เงิน
สรุปแล้วข่อยคือตั้ง
อันขึ้นว่านี่ขึ้นว่าเขาปลูกไว้แล้วไปเก็บแม่นบ่
เช่า
บ่แมนไหน
บ่แม่น
บาทนี้ข่อยตั้งใจว่าข่อยจะไปน้ำเล่ารอบหน้าบาทนี้ข่อยเช่าข่อยเปลี่ยนใจแล้ว
เออ
ข่อยย่านข่อยไปลงป่าสวีเดน
ลงปลาเพราะว่าไปปีแรกไปซาวเอาลงคนบ่ได้ร้านข่อยไปไปปีแรกบ่ได้เงินได้
เอ อ เตี้ย
มันบ่จักปลาไปน้ำเขาเขาจะมีรถ
เออ เออ
รถอยู่คันหนึ่งไปประมาณห้าหกคน
ไปปล่อยลงไปปล่อยลงเถอะ
รถตู้ไปห้าหกคนรถตู้ไปห้าหกคน
ไปปล่อยลง
เอาแนวกินให้พร้อม
หัวหน้าทีมต้องขับรถเป็นคนหนึ่ง
เออ
โอ้
หูเส้นทาง
เป็นเออหัวเส้นทาง
เจ้
อืม
สะพ่อว่าข่อยเห็นเราไปเราไล่เรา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 เฮ็ดชีพไปนำทางว่ากำลังสิไปฮอดหม้องเก็บพะนะ ว่า โอ้ยว่านไปเก็บอยู่สวนบ่แม่นตัวนี่
มันบ่เป็นที่เขาปลูกไว้เด้ บ่บ่บ่
อ๋อ
บ้านนี้ซาวมาได้นี่เฮาได้หลายก็ได้หลายเนาะ
แม่น
เดี๋ยวจะห้าวเก็บหลายกันหลาย
เนี่ยโอ้บ่ไปดอกซั่นเซาเซาควบตั้งใจแล้ว บ่ไปแล้ว
เพิ่นไปเป็นทีมนี่ไปหลายคนอยู่เออ
ที่ อ่าไปเป็นแปดสิบเก้าสิบคนผมได้
เออนั่นล่ะใส่ขึ้นรถทัวร์ไปเลยเหมาเครื่องไป
เหมาเครื่องผมได้
ที่
เหมาเครื่องผมได้
เลยเด้
ที่เขาเจ้าไปอยู่เนี่ย
แมน
ไปนานี่เลยให้เราไป
ใส่เป็นเสือทีมไปเลย
เสือทีมไปเลยเป็นบริษัทไปเลย
โอ
แม่นไปนานี่ล่ะ
้
อันนี้ละ
คันว่าเรื่องง่ายๆบ้านเฮาก็ไปหาเก็บเห็ดแล้วไป
เออคือเอารถไปเก็บเห็ดนั่นล่ะ
ไป
ไปเศร้ากันนะขันหมานก็ได้
ไปซาวตัวนี้แหม โอ้ย เว้าไปแต่ บ่มันแท้ละบัดนี้เซามันแล้ว คือว่าสิไปเก็บนำลาวเด้ ตกแล้วครับพี่น้องฝนตกแล้วตกแล้ว
เอ้ย
ฝนตกจังซี่พ่อใหญ่นั่นแล้วอยู่จั่งใดวะพ่อใหญ่เต็มไหม แม่ข่อยเมียบ้านได้บ่เนี่ย เอาก็เลิกงานค่ำแท้เสียด หัวหน้าไปไส หัวหน้าไปไส หัวหน้าลักหนีแล้ว เออหัวหน้าจังไดว่าเลิกงานก่อนลูกน้องวะ เอาครับพี่น้องฝนตกมาแล้วนะครับพี่น้องนี่ อยู่โดมครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับพี่น้องเอาไว้สักนิดสักก่อนนะครับคลิปหน้าพอกันไหมอยู่ดีมีแห้งสำบายดีครับ